สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์168อำนาจเจริญนะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็นเจ้า ZX10R นะครับ ABS นะครับ คันนี้ปีคศ 17.18 นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวแท้นะครับ ไม่ล้มไม่ชนนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม ท่อเดิมท้ายเดิมกระจกเดิมครบหมดนะครับ มีกันล้มนะครับ มีกันรอยถังนะครับ กันสะบัดเดิมนะครับ ติดรถกุญแจ 2 ดอกครบนะครับ แล้วก็มี book service ครบหมดนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 18,000 เท่านั้นครับ ไมล์แท้นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โดยรวมสวยนะครับคันนี้ก่อนซื้อหลังซื้อการซื้อขายเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับ service ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อะไรไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้ราคาที่ 319,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เงินสดลดได้นะครับผม สวยๆเลยนะครับคันนี้ประมาณนี้ครับผม รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงให้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ